เอาละค่ะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณหญิงเมืองทิพย์นะคะ วันนี้หญิงเองนะคะ ก็มีข่าวการอัปเดตเรียกได้ว่าก็เยอะมากนะคะ อยู่ในโหมดทดลองฮีโร่นะคะ ซึ่งบางคนนะอาจจะยังไม่รู้เพราะว่ายังไม่ได้เข้าเซิร์ฟไทยไงอันนี้มันเซิร์ฟ beta พี่หญิงก็เลยแบบมาทดลองให้ทุกคนดูก่อนว่ามีอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลยจ้ะอ่ะอย่างแรกเลย การ ฟิคเกอร์ข้าม map จะบอกว่าต้องข้าม map นะ ถ้าข้ามกำแพงอ่ะ มันจะไอ้นี่เกินไป เขาเรียกอะไรวะ มันจะแบบดูธรรมดาเกินไปอะทำยังไงไปดูอันดับแรกเลยค่ะ กดบวกมาที่ตรงแผนที่นะคะอ่ะทุกคนจะเห็นปะ นี่เลยค่ะที่พี่หญิงวงกลมให้ดูนะคะ รูป ฟิคเกอร์ ซึ่งใน map ประเทศไทยนะเซิร์ฟไทยอ่ะ มันจะไม่มีนะคะ แบบเรากว่าเราจะเดินไปถึงแบบสมมุติเราอยากไปหามังกรเล็กใช่ปะเราอยากจะเดินไปอย่างนี้อ่ะโอ้โห กว่าจะถึงอ่ะต้องใช้ ฟิคเกอร์ ช่วยบางครั้งนะแบบอ่ะต้องเปิดอันนี้ด้วย ลด cooldown เนี่ยอ่ะกว่าจะถึงแบบนี้นานใช่ไหมแล้วก็จะไปถึงเลนล่าง โอ้โหโคตรนานอะปัญหานี้จะหมดไปก็คือ GM ก็เลย เปิดโหมดนี้มาให้นะนั่นก็คือ ฟิคเกอร์ข้าม map ค่ะ แค่กดตรงรูปบวกตรงแผนที่จากนั้น กด ฟิคเกอร์ เนี่ย ลากเอาไปเลยอยากไปหามังกรใช่ปะลากไปหาหน้ามังกรเห็นปะทุกคนปึ๊บอ่ะงง งงถึงมังกรแล้วโอ้โหอ่ะอยากจะไปหาบอใหญ่ศัตรูได้ไหมอ่ะแต่ก่อนจะไปหาบอใหญ่ศัตรูเราต้องเปิดอมตะก่อนนะคะอ่ะเปิดอมตะเรียบร้อยกดค่ะ ไป หน้าบอศัตรูปุ๊บเห็นไหมทุกคน โคตรไวอ่ะไปหาป้อมเราได้ไหมปุ๊บนี่ ไปหาศัตรูได้ไหมนี่ทำไมจะหาไม่ได้นี่ไงศัตรูก็อยู่ตรงนี้ก็เรียกได้ว่า ถือว่าดีทีเดียวนะทุกคนแบบว่าบางครั้งอ่ะเราอยากจะทดลองใช่ปะเราขี้เกียจเดินอ่ะเราก็แค่กดขยายแผนที่แล้วก็ ฟิคเกอร์ ไปเลยเนี่ย ข้าม map ไปเลยโอ้โหเรียกได้ว่าโคตรดีเลยอ่ะ อย่างที่สองนะคะ ทุกคนก็จะรู้ อ่ะเดี๋ยวพี่หญิงมาอธิบาย ทีละอันกันเลยดีกว่าอ่ะอันแรกนะคะ Battle Training GM Change Hero คืออะไร คือแบบว่าก่อนที่เราจะมาทดลองฮีโร่นะถ้าเราอยากทดลองตัวใหม่อ่ะเราต้องกดจบเกมใช่ไหมแต่ตรงนี้ไม่ต้องค่ะ ปัญหานี้จะหมดไปเช่นกันแค่เรากดนี่เลยค่ะ Battle Training GM Change Hero กดปุ๊บ มันจะเข้ามาให้เราตรงหน้านี้ เราสามารถเปลี่ยนฮีโร่ทดลองได้อะสมมุติพี่หญิงใช้ฮีโร่บาอย่างใช่ไหมอ่ะพี่หญิงเปลี่ยนปุ๊บอ่ะเป็นฮายาตูก็ได้ ปุ๊บจากนั้นแล้วพี่หญิงก็จะเปลี่ยนฮีโร่ จากบอนนี่ก็จะเป็นอย่างใช่ปะอ่ะก็กดตกลง แค่นี้เห็นไหมทุกคนเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนให้เราเลยเราไม่ต้องกดแบบหลายรอบแบบกว่าจะ win แล้วก็เข้ามาใหม่โอ้โหกว่าจะโหลด นานปะนานอ่ะปัญหานี้ได้รับการแก้ไขอ่ะช่องต่อมานะคะ Battle Training GM Create Own Mortos Dummy คืออะไร คือการเพิ่มฮีโร่ฝั่งเรา ก็คือเพิ่มพี่มอทอสนั่นแหละฮีโร่ฝั่งเรานะคะ จะไม่มีวันตายอ่ะทุกคนปุ๊บ เมื่อยิงกดมาครั้งหนึ่งปุ๊บ เห็นไหม พี่มอทอสก็จะออกมาแบบนี้ค่ะหนึ่งตัวออกได้ทั้งหมดสูงสุด 5 ตัวนะคะอ่ะลองกดดู 1 2 3 4 5โอ้ยจะออกได้ทั้งหมด 4 ตัวนะทุกคนหญิงพูดผิด I'm sorry นะคะจะออกได้ทั้งหมดอยู่ 4 ตัวรวมกับตัวเราเป็น 5 คนใน map แบบนี้เลยค่ะอ่ะ อันนี้ไปแล้วนะคะ ถัดไปจะเป็นอันข้างล่างเลยค่ะ Battle Training GM Create มอทอสประมาณนั้นนะคะอ่ะ dummy ก็คือสร้างมอทอสอีกฝั่งขึ้นมาอ่ะเดี๋ยวหญิงจะกดให้ดูนะ ปึ๊บอย่างนี้เห็นไหมมอทอสอีกฝั่งก็จะขึ้นมาแบบนี้ 2 3 4 ก็จะมี 4 ตัวแบบนี้เลยค่ะ ก็จะกลายเป็นว่าใน map มีอยู่ทั้งหมด 10 คนอ่ะถัดมานะคะ ปุ่ม Battle Training GM Create Tail คืออะไร ก็คือการสร้าง tail ฝั่งตรงข้ามขึ้นมาอ่ะแล้วก็ลองกดปุ๊บ ก็จะเห็น tail ขึ้นมานะอ่ะเนี่ยค่ะ tail 1ตัว tail 2ตัวมอทอยก็จะเริ่มหายไปนะคะ เพราะว่า tail เข้ามาแทนที่ tail 3ตัวอ่ะกดอีกครั้งก็จะเป็น tail 4ตัวก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ฝั่งตรงข้ามก็จะมีทั้งหมดอยู่ 5 ตัวนะคะอ่ะถ้าสมมติพี่หญิงค่ะ มันลบไปมากเลยหนูอยากลบหนูทำไงอ่ะถ้าอยากลบปุ่มตรงนี้เลยค่ะ Battle Training GM Dummy ประมาณนั้น Clean all Dummy ก็คือมันจะลบตัวละครทั้งหมดนะที่เราสร้างขึ้นมายกเว้นตัวหลักนะอ่ะกดปุ๊บ เห็นปะมันก็จะหายไปประมาณนี้ค่ะ ซึ่งตัวละครที่เราสร้างขึ้นมานะคะ จะไม่มีวันตายอ่ะไม่มีวันตายยังไงเดี๋ยวหญิงจะมาทดลองให้ดูปุ๊บ กดมอทอสขึ้นมาหนึ่งตัวอ่ะทุกคนดูนะ เนี่ย อันนี้คือค่า status มอทอสนะคะ มอทอสจะไม่มีวันตายนะทุกคนยกเว้นเราจะลบมันออกไปนะ เนี่ยเห็นปะมันจะเหลือ HP อยู่ขีดหนึ่งน่ะ มันจะไม่ยอมตุยอ่ะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ นอกจากเราจะกด ลบทิ้งตรงนี้ปุ๊บ โอเค แล้วก็ในส่วนตรงนี้คืออะไร ตรงนี้ Battle Training GM Dragon ก็คือ Dragon ตัวเล็กอะค่ะตัวเล็กแต่เองเนี่ย เมื่อเรากดหนึ่งครั้งปุ๊บ ก็จะเป็นมังกรตัวเล็ก นี่ เมื่อเรากด ครั้งBattle Training GM Big Dragon ก็คือมังกรตัวใหญ่ก็ตามตัวเลยค่ะ Big Dragon เนี่ยมังกรตัวใหญ่นี่ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ในโหมดทั้งหมดส่วนตัวนี้ตรงนี้ก็จะเป็น creep ป่านะ หญิงจะตีให้ดู ตืดเอาโอ้โหช้าจังแป๊บนึงนะยิงขอ ซื้อก่อน ซื้อของก่อน ตืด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 ตรงนี้ก็จะเป็น creep ป่านะ โอ้ยขัดใจจังวะ โอ้โหช้าจัด เอา โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน ยิงเริ่มกดแล้วยิงเริ่มกดละ ตืดตรงนี้อะตรงนี้ก็จะกลายเป็น creep ป่านะทุกคนเนี่ยถ้ากดปุ่มนี้ปุ๊บ creep ป่าก็จะเกิดขึ้นมาอะ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะฟังก์ชันใหม่ก็ง่ายๆเลย กดปุ่มบวกตรงนี้ ฟิกเกอร์ข้าม map ปั๊บ1 2 3 4 5คือ flick ไปไหนก็ได้อะทุกคนไปหน้า dark ไปหน้ามังกรได้หมดนะอ้าวเฮ้ยมันก็ยังตามมาอยู่เหรอพวกป้อมใหญ่อะก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะ ปึ๊บปึ๊บและในส่วนนี้นะก็อย่าลืมมาทดลองอ่ะเฮ้ยหลายคนก็จะแบบ skin ทดลองกับ skin ลูเมียได้มาได้นะถ้าเข้าเซิร์ฟไทยอ่ะเดี๋ยวพี่หญิงจะทำให้ดูปึ๊บเดี๋ยวเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนเป็นคุณแม่ลูเมียก่อนแป๊บหนึ่ง ซึ่งเหมาะกับ skin คุณแม่ลูเมียมากโหมดนี้บอกเลยอ่ะเราเปลี่ยนเป็นลูเมียแล้วนะนี่ทุกคนกดมาเลยมอทอส1ตัว2ตัว3ตัวเอ้ยเอาห่างๆกันหน่อยมันจะไม่เห็นนะ โอเคเนี่ย ทุกคนดูนะ1 2 3 4อ่ะทุกคนดูเนี่ยถ้าเอาไปกับกาแล็กซี่อ่ะมันจะสามารถทดสอบได้เลยอ่ะดูดิ เนี่ย เห็นไหม โคตรดีเลยอ่ะ พี่หญิงก็เลยโคตรชอบนะโหมดนี้อ่ะเนี่ยแต่ว่ามันจะไม่ตายนะมันจะไม่มีวันตายนะทุกคนบอทมันจะไม่มีวันตายนะจ๊ะนอกจากเราจะกดลบทิ้งประมาณนั้นแหละค่ะเนี่ย ถ้ามาทดลองในเซิร์ฟไทยนะกาแล็กซี่แบบเข้ามาน่ะ พี่หญิงว่าสนุก มันถึงมาโอเคค่ะคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ค่ะหากชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หญิงด้วยนะคะกราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาดูจ้าอย่าลืมกดติดตามไว้นะจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารจ้า